สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นด่านตำรวจผีสิง หรือตำรวจ ไม่รู้อะ <laughs> พี่เต โอเค เราจะเข้าเกมละ แล้วต่อไปพี่เตก็เข้าเกมตามหนู พี่เตเข้ายัง
ทำไมเราหาฉันไม่เจออะฉันมีเสื้ออะไร S H I อะไร
ก็ชามินไง ก็ 280 ไง
S ไม่ถึงชื่ออะ
ก็ชามินไง
ไม่ใช่ชื่อภาษาอังกฤษนะ
ก็ใช่ ก็ชื่อ
พิมพ์ไม่เป็น ชา อะไรใช่ไหม ตัวไหนมาดูหน่อย นี่เหรอ
ไหน เออ วันนี้เราเปลี่ยนเป็นตัว วันนี้เราเปลี่ยนเป็นตัวนี้แล้วอะ
ไหน
ไม่อยากเพิ่ง เดี๋ยวดูก่อน พี่เตหยุด อย่าเพิ่ง ไม่คิดว่าอาจจะเป็นคนนี้เหรอมั้ง ไม่ใช่นะ
นี่เหรอ
ไม่ใช่หรอก
นะ พิมพ์หน่อย ขอพิมพ์หน่อย ขอพิมพ์หน่อย ขอพิมพ์หน่อย
ได้ อ๋อ
พิมพ์อะไร
มัน
อ้าว
<coughs>